ได้ฟังเวอร์ชันบอสแน่นอนนะคะ
แบบสามชามีนามว่าฮิโนกิมาจากทีมที่อยู่เอเชียมาทางเอเชีย
เอา <laughs> ว้ายมวนแหว
สีเป็นลำโพงมาแน่ลำโพงมาแน่ค่ะ
ไปค่ะมื่อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะพี่น้องขออภัยในความน่าสนนะคะ วันนี้ไปทำธุระทั้งวันเลยฝ้าวแห้งพี่น้องก็เลยบ่ได้แต่งหน้านะคะตอนนี้จะพาไปเล่นกับน้องนาริตากับบอสนะคะอยู่หน้าบ้านกับอันนี้พี่เอพี่เอพี่เอนะคะ
ค่ะ
พี่เอนะคะ
อยู่หน้าบ้านนี่
เดี๋ยวจะพา ไปเล่นกับน้องนาริตานะคะอาการเพิ่นจะเป็นยังไงนั่นซื่นซ้ำใดมวนซ้ำใดพี่น้องเดี๋ยวนุชจะพาไปชมกันเลยนะคะ โอเคจ้า นาริตะ ก็นั่งเล่นแค่ไหนนี่หาเดี๋ยวเอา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 อยากได้กระเป๋า
เอาเอา
อยากเล่นกระเป๋าแล้วอยากเล่นกระเป๋าแล้ว อีหล่าหายแล้วหาวดองดองแล้ววู้จกเงินโถโหโหโห
ห้าร้อยกีบ
อ่ะ
ให้นุชบักให้นุชบัก
ไหนนุ้นขอหน่อยอุ้ยขอบคุณค่ะบอลหน่อยเอาเงินให้พี่น้องปาด
เออ
ให้นนุชบ่นี่
ปิดคลิปกันนะ ไปถ่ายคลิปมาเมื่อตะกี้
เสียงโทรศัพท์มาอีกแล้วนุชรับโทรศัพท์ก่อน เมื่อกี้จะพาโทรมานะจ้าปาดเอาเงินมาให้น้องนุชแล้ว ปาดอีหลาแจกทิปน้องนุชบ่นี่
โอ้ยล่ะให้ตี้มนุษย์ติลูก
<laughs>
โอ้พี่ใจดีแท้ว่าบอดนี่ว่ะ
อื
บอดพี่ใจดีแท้แม่กำลังแต่งอันวิดีโอ
ม กระเป๋าใครสวยจังเลย กระเป๋าหมอมีหนูบ่
มามี มามี มามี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 
อีหลาคือแขนอันตันเด้อลูก
เริ่มบ่เริ่มบ่แขนบ่แขนนั่นค่ะคือเก่าแล้วเด้โนดเริ่มมัน
แขนอันตันแล้ว
น้อยลงแล้ว
ก็สูงอยู่เด้อบอลนี่
นั่นล่ะยืดยืดกำลังยืด
เต็มแล้ว สิบังแม่มิดแล้ว
แต่ว่าดังบางนานุดบ่มิด
เอามาแจกอีกแล้วป้านี่คือแจกนนุชหลายแท้ คือแจกนนุชหลายแท้
ใจดีจังเด้อ
โอ้ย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 
เอาเว้ย ติดแม่ค่ะเดี๋ยวนี้ติดแม่ครับโอ้ยนายคนติดแม่เด้
แจกเงินเหลือหนึ่ง ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าน้ำแม่ <laughs> นั่งเฝ้าอีแม่ขี่บ่ นาริตะ
จ้ายิ้มเซยแล้วแม่ขี่บ่ว่าสิเหม็นขี่เด้อ
จงหาอย่างเนาะบ่เนาะ
เสียงใครเอะแอะเอะแอะ
เอาเอาจ้าเอ๋จ้าเอ๋ อ่ามาเข้าเข้ากระเป๋าเร็วๆ เนี่ยตังหนูเนี่ยเร็วๆ เอาตังหนูไปเข้ากระเป๋าให้หมามีไป
ลูกจะทำทำไมล่ะลูก หนูก็หยิบเอาเองอย่างเงี้ย เห็นปะอ่ะเนี้ย
โอ้ย มาแจกอีกแล้ว
โอ้ หนูนายตาบง
คือใหญ่แล้วเดี๋ยวหนู
ไม่เอา
อ่ะเอาไปใส่กระเป๋าเร็วๆ
เอาไปใส่กระเป๋าอ่ะ โอเค อันหยิบใส่กระเป๋า
อ่ะอ่ะ
โอเค อันนี้ใส่อย่างเงี้ย เอาใส่ใส่ใส่ โอเค เย้เอาไปไป
นี่นี่นี่กระดาษนุชนี่เอาไปใส่กระเป๋าเร็วๆเอาไปใส่กระเป๋า
ไปเอาไปใส่ไป เอาใส่ไปใส่เองนะ
โอเคโอ้โอ้ ปิวซะเนาะปิวซะเนาะ ปิวซะเนาะ เอาเข้าทีละใบอ่ะเอาใบนี้ก่อนใบนี้ก่อน นี่หนึ่งใบ อืม อืม เร็วๆเอาเขาได้บ่เนาะ เบิ่งเบิ่งนู่นที่ไหนมีเอาเข้าเลยเข้าเข้าเอาเข้า เออนี่นี่นี่ นี่ โอ้ปิดพร้อมยังไม่หมดเลย
ซื้อมาแล้วจ้า
เร็วๆเร็วๆเอาเข้าโอ้ใจนะนุดบอลนี่นะ
เดี๋ยวจะเอาไปให้
<laughs> เอาเอาเอาไปนะนุดอีกแล้ว เมื่อกี้อ่านเพิ่นเอาเงินให้แม่ต้อยไปซื้อ น่ากินซื้อหมูซื้อผักซื้อไข่ซื้อทุกอย่างเลยนะคะ
แล้วก็เอามาแจกเงินหมู่กัน
มาแจกนะนุดบ่นี่ เอาเก็บเร็วๆเอาไปให้แม่อ้าย
อ๋อพี่มีหรอมันว่า เออเออเออ
นี่ อ่ะอีกหนึ่งใบเอาให้มามิ ให้
มันลองได้อยู่แต่มันบ่มั่นใจ
ให้แม่ บรรยากาศตอนเย็นนะจ๊ะ
หนูมันบ่เป็นนักร้องมืออาชีพเนาะเขาก็บ่มั่นใจแหมมัน่เป็นโชว์ใหญ่เขาก็บ่มั่นใจจังซี้นะ
นี ได้ตังค์เยอะเลยอ่ะกระเป๋าหนูนี่ นาริตะจ๋า
นั่นแล้วอันอันคือจังกูจังซี้เออแกกูก็ได้อยู่แล้ว
บอลเราคุยโทรศัพท์ก็น่าจะเป็นพี่แคทมี่นะคิดว่าคิดว่า
หนูมันบ่ได้แกยากกูเคยร้องอยู่เพลงนี้ มองดาวใสผ่านใจเต็มฟันน่ะนะ
อืมเพลงน่าจะเป็นเพลงโชว์นะคะรอบที่สี่สิบเจ็ดของเราวันที่สามสิบนะคะโอ้ย
บ่ตอบบ่
<laughs> มันอยากโทรศัพท์เลยพี่น้อง
เออเพราะว่าฉันสิได้เคลียร์ห้องออกเลย
โอ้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 
บ่ลำลีลำไร
โอ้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 
เอาเอาเอายุยยุย
โอ้ไม่ยุ่ยนะคะนึกว่าพี่แคทมี่
อ่ะคุยกับแม่ยุย
เอาเอา
มานะจ๊ะจะตำหอยแครง
โอ้ย
เอาไปให้นุชไปเอาไปให้นุช
มามา น้องขอหน่อย
เล่นเงินอยู่เนี่ยเอาเงินมาแจกผู้นั้นผู้นี้อยู่นี่เห็นกระเป๋าเงินบ่
น้องขอหน่อย น้องขอหน่อยจับโอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทำเงินมาแจกนุชซี่อยู่นี่ มาแล้ว โอเคจ้า จ้าจ้า
ใส่กระเป๋าอยู่ใส่กระเป๋าหลายอยู่ใส่นี่นี่นี่ นี่ตะกระเป๋าแม่เร็วๆ
เอาไปไว้ในกระเป๋าลูกเอากระเป๋าแม่มา
อ่ะ
อุ้ย อยู่ไว้ละลูกเอ้ย
เบิ้งเบิ้งนั่นถือให้ อ่ะเอาไปสิเลยนี่เอาให้แม่พอดีเลย เอาไปเลย นี่หูจักความเถอะวะ
โอเคค่ะ
นี่ หนูหายแล้วนะคะ
เอาใส่ตัวนี้โอเคเอาใส่เอง
พอผ้าอันบอดผ้ายางเหล่นอัน
โอเค
อ้อมบ้านละพี่น้อง
หนูไม่ทำอย่างนี้สิลูก
ไม่มีใครไม่มีอะไรแล้วนะคะ
นาริตะ
<laughs> เข้าไปแล้วนู่นหลายแต่
สิเฮียลูกพัดลมสิปิว
จะเอ๋ โอ้ยขอบคุณค่ะให้หนูนุชบ่นี่
อันนี้อ่ะอ่ะมึงการ์ตูนมะ
อุ้ยห้องเต้มาแล้วห้องเต้มาแล้ว
การ์ตูนนะ
เอาบอดบอ ห้องเต้ออกไปตัวบอกเต้แน่เต้เอิ้นเต้แน่ เต้ไปตัว เต้ไป <laughs> อ่าเอาตังไปเร็วๆ นาริตะจ๋า
มันไปนั่งบนโต๊ะไปลูกไป
โอ้สั้นแล้วบัดนี้ ห้องเต้ก็ได้ เฮ้ โอ้ยหาวแล้วพี่น้อง
ซ่องไม้มาเลยเหรอเนี่ย
เต้น
โยนมาเร็ว โยนมาไม่ได้จะรับเร็ว
อันนี้ช่วง
เต้นเอาโยนแล้วโยนแล้ว เฮ้เฮ้
แกเลี้ยงลูกแกวิ่งเป็นเป็น
นี่นี่
พี่โนจี
ฮิโนกิ
เอาแบบสามชาติ
จัดโปรโมชั่นรอแล้วจ้า
เฮ้
อะไรนะ บา บา
อะไรนะของเล่นใครนั่น มีหอดไฟบันปาด เธอจะพาหลานร้านไปไกลเด้อเดี๋ยวยุ่งกัดดิ เอาเอาเอา
วันนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ
เฮ้เฮ้ เจ้าฟาดแล้วฟาด เฮ้ เอาเอา
จะไปใส่
<laughs>
สาวจุง ลูกไม่ใช่จุง
เอาเอาเอาให้ให้
อยากยาง
เฮ้
ลูกไม่ใช่จุงอะ
ไปใส่
ใหญ่อุ้มใหญ่อุ้มใหญ่อุ้มแล้ว โอ
ลูกไม่ใช่จุงว่าเป็นลูกไม่ใช่อุ้ม
้ <laughs>
ลูกไม่ใช่จุงค่ะ
เอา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 
โอ้ยจับ
เฮ้ เร็วเร็วมาฝากจะมารับเร็วเร็วนั่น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  เฮ้เฮ้
ไม่ยิ้มคือแปรยิ้มถึง
<laughs> อีหลาก็ยิ้มตาหักเดี๋ยวนะ เอามาตีนี่เอามาตี นี่ตีใส่มือของแล้วพี่ เฮ้ เฮ้นี่
ว้าย
ฮะ มาใหายก็มาใหายก็มาเอา
เอาเอาแลน ยังมือแรงอันพากันมานั่งหลิงอยู่โต๊ะนี่พี่น้องนี่บอลเพิ่นจัดสถานที่ไว้
ไม่ก็ต้องไหลตัวสามสิบออเดอร์ละ
วันนี้มีโปรโมชั่นนะคะจากบอส นี่ บอสแกอยู่ก่อนนี่นะ
แกะจ้า ล่ำรอบนี่แหละจ้า
นี่พี่น้องรอติดตามเลยนะจ๊ะ ได้ฟังเวอร์ชันบอสแน่นอนนะคะ
แบบสามชามีนามว่าฮิโนกิมาจากทีมที่อยู่เอเชียมันทางเซีย
เอา <laughs> ว้ายมวนแหว
สิเป็นลำโพงมาแน่ลำโพงมาแน่ค่ะเด้อ
เอาแบบสามชาเลย
นี่เพิ่นเล่นแล้ว ใครขี่เป็ดกับก้าบขา หนูขี่อะไรนะเฮ้ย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 เอามีไฟขึ้น
โยน
ขึ้นไหมคะ โยนโยนมา เบิ่งเบิ่งหนึ่งสอง จ้ำหนึ่งสองจ้ำหาโมหะจำหนึ่งสอง จ้ำโอ้ เอาอี
เออเมื่อยก็บ่ต้องมาหรอกแม่หูเบิดแล้วล่ะเพราะว่าตั้งเบิดแล้ว
โอ
อ่ะ
้ โอ้ยอย่างเนาะบ่เนาะอย่างเนาะบ่เนาะ
อันนี้อันนี้
คือไห้เนาะบ่เนาะ
นี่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  นี่นี่นี่
<laughs>
อันนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
แม่อยากรู้แม่ก็นั่งอยู่นี่แม่
<laughs> มาหันนี่ซื้ออยู่ที่
ลงมายัง
อ่าโยนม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 า
โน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 
เล็กโยนมา
เอาเนี่ยเอาลงมาลงมา
ลงไหนบ่เอา ลงได้ไหมคะ เป็ดกับก้าวใครน่ะรถเป็ดใคร
ลงมาเร็วลงมา ลงมาเร็ว เออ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 ลงมา
ปึ๊บปึ๊บ
โอเค
นี่ โยนมาป่ะนี่ เฮ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้วผู้ลงคนยิ้มแล้ว ตัวมือแปะๆแล้วนี่ โยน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 เร็วเร็ว
อันเนี้ย
โยนมาโยนมาเนื้อจับนี่ อยู่นี่อยู่นี่หนึ่งสองสาม ปิ๊บนี่
อันหนึ่งสองอันหนึ่งสอง
เอาจ้ำ
อันหนึ่งสอง อันหนึ่งสอง
สองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต้อย่าใกล้น้องนะเต้ตัว
เกิดมา
ม่วนแล้วม่วนแล้วพี่น้อง
สอง อันหนึ่งสอง
เล่นลูกบอลมีไฟเลยพี่น้องอ่ะโยนมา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 นั่นนู่นหน่อยนี่เร็วๆ
ไปแล้วบุญเอ้า
เอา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 
มายัง
อ่ะโยนมาโยนมา
เร็วนี่เร็ว
นาริตาจ๋าเธออ้วน หนึ่งสองจ้ำนี่ยงโยยงโยเบิ่งอย่างน้อยบ่เนาะ นาริตา ฮัลโหลฮัลโหลพี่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 ทางพี่ บ่เบิ่งแล้วพุ่น ไอ้ตาดูนี่
เอาให้ให้เตะด้วยเอาให้เตะ
เออเตะเด้
ให้เตะเอา
จ้าเอ ตึงหนึ่งตึงหนึ่ง
มาเก็บ
โอเคค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์คลิปน้องด้วยนะคะน้องนาริตาหายแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้องนะคะ
เตะ เตะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บอสด้วยนะคะคุณพี่น้อง น้องดีขึ้นแล้วอาการดีขึ้นแล้วหายแล้วนะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วเด้อเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูใหม่วันหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อย เธอ บ๊ายบายแม่ตาค่ะบ๊ายบาย <laughs> ข้าวเหรียญก็ของเตะพี่น้อง